สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามตัวแนวทางลาวพัฒนาพ่อสระแก้วเด้อค่ะเด้ออย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม พ่อสระแก้วอย่ามองข้ามเด้อท่านผู้ชม อันนี้คือชุดเต็มของพ่อปกติพ่อสิให้เลขวิ่งรูดมา2ตัวแม่นบ่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาพอว่างมาเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มก็คือเลขวิ่งรูด3ตัวหลักหน่วยสิมีอยู่6ตัว งวดที่ผ่านมา เลขลาวพัฒนาของพอแตกบนล่างเด้อท่านผู้ชม ก็คือ43กับ61ตรงๆไม่ต้องกลับเด้อท่านผู้ชมหลักหน่วยบนล่างวิ่งรูด วิ่งรูดนี่ สำหรับเลขวิ่งรูดนี่สิเป็น ไปกลับนำ หลักหน่วยนี่ สิเป็นหลักหน่วย ตรงๆแต่ว่าถ้าเลขหลักวิ่งรูดมาอยู่ ในแถวหลักหน่วยพ่อแม่พี่น้องกลับไว้นำเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาของพ่อสระแก้วแตกเด้งบนล่าง น่าสนใจบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ มีท่านใดมักบ่ มักบ่ท่านผู้ชมสูตรพ่อสระแก้วสูตรนี่คุณพ่อคุณแม่ หนูน้อยมักอยู่ไหมท่านผู้ชมหนูน้อยมักพอจับบ่เข้าเฮาเบิ่งเอาไหมท่านผู้ชมส่วนมากเซียนในช่องหนูน้อยสิจับคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเด่นของแต่ละเซียน สิเข้าเป็นส่วนใหญ่เด้อค่ะเด้อสิเข้าเป็นส่วนใหญ่ เว้า ว่าท่านใดจับแม่นก็หมู่ติท่านผู้ชม มีของพ่อจอยของพ่อจอย ตั้งแต่ว่างมาของพ่อจอยจับแม่น เด็กจับคู่แต่ว่าเขาแน่รุดแน่แต่ว่า ถ้าเขาแล้วก็แม่นจับแม่นอยู่ดิท่านผู้ชมของพ่อจอย ถ้ารุดแล้วพ่อก็หยุดว่างงวดสองงวดประมาณนั้นนะท่านผู้ชม มาที่นี่ ของพ่อสระแก้วของเพิ่นของพ่อ เลขวิ่งลักหลูดลักหน่วยของพ่อแม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อจับคู่บ่แม่นเฮาต้องจับเอง เฮาต้องจับเองนำท่านผู้ชมหนูน้อยมักสูตรของพ่อสระแก้ว ชุดเต็มแบบนี้ท่านผู้ชมวิ่งรูด3ตัวแล้วก็หลักหน่วย6ตัวนี่1เดือนหลุดเพียง3งวดเท่านั้น หนูน้อยขอชุดเต็มพอมาเลย มันน่าสนใจเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยมักแบบนี้ล่ะท่านผู้ชมเล็กหน่อยๆบ่มักดอกมันบ่ขาวหนูน้อยมักเลขหลายๆแล้วก็เอามาเทียบใส่กับเลขเจ้าของ เอาไปเทียบใส่กับ ท่านอื่นท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหนูน้อยก็บ่ได้เทียบเลขของพ่อเด้ท่านผู้ชมมาสรุปคลิป มาเบิ่งแต่หลักหน่วย อันหลักวิ่งรูดปัดบ่ได้เบิ่ง ของพ่อมันก็ชนกันอยู่กับหนูน้อย4กับ6 เอาคลิปนี้มาตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนจะไปเบิงรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอกำลังแรงใจก่อนเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว หนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ID LINE เด้อค่ะเด้อ add ID LINE NOO 1599นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเข้ากลุ่มไลน์นำแอดมินหนูน้อย เข้าไปแล้วเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็หนูน้อยบ่เคยมีให้ฝากเงิน100 200 300เด้อท่านผู้ชมถ้าท่านใดเข้าไปแล้วเจอแบบนี้ ทักมาหาแอดมินหนูน้อยแคปหน้าจอมาเบิ่งแน่เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มแอดมินหนูน้อยไม่เก็บตังค์ไม่เสียเงินนะคะผู้ใดหาว่าไปฝากเงิน200 300บ่มีเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่เข้าไปแล้วก็ เบิ่งดีๆหนูน้อยบ่เคยทักไปบอกผู้ใดมาฝากเงิน200 300เด้ท่านผู้ชม มาเฮ็ดให้หนูน้อยเสียหายแท้หนูน้อยเห็นใต้คอมเมนต์คุณพ่อท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปหนูน้อย เคยเข้าไปแล้ว บอกว่าให้ฝาก เงิน200 300แหม พ่อบอกแล้วพ่อก็ออกมา จังใดหนูน้อยก็งงหนูน้อยก็บ่รู้คือกัน พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้าไป เสียเงินอยู่ติ หนูน้อยคือบ่ได้เก็บเงินผู้ใดท่านผู้ชมแม่นอยู่ติหรือว่าจังใด หนูน้อยบ่เคยเก็บเงินเด้อท่านผู้ชม ไม่เคยเก็บเงินนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาสร้างว่าแท้ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทาง ลาวพัฒนา พ่อสระแก้ว หนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อท่านใดที่รอ ของ อาจารย์ต้อย เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมพ่อสระแก้ว คลิปนี้พ่อสระแก้วเด้อท่านผู้ชม ว่าสิลงสองท่านนั่นละท่านผู้ชมแต่ว่าคลิปนี้ขอลงของพ่อสระแก้วคนเดียว หนูน้อยสิมาโปรโมทหลักหน่วยของพ่อชุดเต็มของพ่อสิเว้ายาวแน่ ของพ่อสระแก้วให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อติดตามไว้ เบิ่งดีๆท่านผู้ชมมันน่าติดตามอยู่เด้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ของพ่อสระแก้ว ชุดเต็ม1เดือนหลุดแค่3งวด เอาแม่ท่านผู้ชม เบิ่งดีๆแม่ท่านผู้ชมเก่งคักๆเฮ็ดการบ้านเด้อค่ะเด้อเฮ็ดการบ้านคุณพ่อคุณแม่1เดือนหลุด3งวด เอาไปเก็งใส่กับเลขเจ้าของก็ได้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่24บ้านซื้อเมจิอยู่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไปซุ่มเบิ่งนะคะเด้อ วิ่งรูดงวดนี้นะคะเด่นวิ่งรูด หลักหน่วยบนล่างเด้อท่านผู้ชม เอาเริ่มเขียน วิ่งรูดก่อนท่านผู้ชมวิ่งรูด พ่อสระแก้วนะคะชุดเต็มเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาก็ว่างชุดเต็มท่านผู้ชม วันนี้ได้เด่นวิ่งรูดนะคะ9 5 7เลขวิ่งรูด ไปได้ทุกลักเด้อท่านผู้ชมสำหรับเลขวิ่งรูดเนี่ย หลักหน่วยนี่จัง เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะมี6 5 7 4 9 1บัดที่นี่ท่านผู้ชม พ่อบอกหนูหน่อยมา หลักร้อย หลักหน่วยล่าง ถ้ามาล่างก็สิเป็นหลักร้อย แม่นบ่ท่านผู้ชม หลักร้อยบนก็คือหลักหน่วยล่าง พ่อบอกหนูหน่อยมาแบบนี้เด้อท่านผู้ชม บอกมาแบบนี้ หลักร้อยท่านผู้ชม หลักร้อย พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งซี่ตัวท้ายนี่เด้อค่ะเด้อมันสิติดหลักร้อยงวดที่ผ่านมาติดหลักร้อยเลข3แม่นบ่ท่านผู้ชม อันนี้พ่อบอกมาหนูหน่อยจังแนมเห็น ถ้าพ่อบ่บอกหนูหน่อยกะแนมบ่เห็น อาจหลักร้อยนี่ สิเป็นซี่ตัวท้าย นี่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเลือกเอา7491นี่ อาจสิเป็นหลักร้อยตัวใดตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชม แนม4ตัวท้ายนี่7491เด้อท่านผู้ชม ถ้ามาล่างก็จะเป็นหลักร้อย เนาะท่านผู้ชมหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างของลาวพัฒนานะคะ จับคู่49มี49พ่อจับให้หนูหน่อยก่อนที่จะนำสูตรนี่มาว่างพอก็คือจับให้หนูหน่อยเขาอยู่ฮะท่านผู้ชม พ่อเอาขึ้นเวทีแล้วจับคู่บ่เขา49 91 97 54 51 57 74 71 77ระวังเลขเบิ่นเด้อท่านผู้ชมงวดมือวันศุกร์ ชุด3ตัวนะคะมี761และ961มีเน้นเจาะให้นำเด้อท่านผู้ชม มีเน้นเจาะให้ด้วยนะคะ เน้นเจาะมี91 51 71 77เท่านี้ท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อท่านผู้ชม หลักร้อย หนูน้อยได้บอกไปในคลิปแล้ว ให้เบิ่ง4ตัวท้าย งวดว่าหนึ่งหัน3เป็นหลักร้อยพอว่าให้เบิ่ง4ตัวท้ายนี่ ก่อนหน้านี้ก็บ่รู้คือกันท่านผู้ชมหนูน้อยก็บ่ได้ไปเบิ่งสถิติแหม บัดที่นี่หลักร้อยของหนูน้อยงวดนี้ท่านผู้ชม สิเดินต่อบ่หลักร้อยหนูน้อย หลักร้อยลาวพัฒนา งวดมาหนึ่งหันหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้หลักร้อยหนูน้อยได้789มันชนกับของพ่อสระแก้วบ่ เทียบเบิงซื่อๆเด้อค่ะเด้อ เทียบเบิงซื่อๆท่านผู้ชม มันชนกับ4ตัวท้ายของพ่อสระแก้วก็คือ7กับ9 7กับ9เป็นหลักร้อยหนามีลุ้นเด้อท่านผู้ชม7กับ9วังหนึ่งหัน วังหนึ่งหัน ของหนูน้อยหลุด890ของพ่อสระแก้ว3057ของหนูน้อยบ่มี3เนาะท่านผู้ชมหนูน้อยก็ได้เลือกเอา0เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยเลือกเอา0ไปเป็นหลักร้อยให้พ่อแม่พี่น้องมันก็เลยผิดเพราะว่า สูตรหลักร้อยหนูน้อยมันหลุด มันเข้าของพ่อสระแก้ว ใน4ตัวท้ายนี่ก็คือเลข3 พ่อแม่พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อหนูน้อย กะเว้าไปตามสูตรเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยก็บ่รู้คือกันว่าเลขสิมาตัวใดเด้อท่านผู้ชม วางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะกะคิดวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชมท่านได้มักกะเบิงบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ4ตัวท้ายนี่เพราะว่ามันชนกันกับของหนูน้อยอยู่ งวดนี้2ตัวหนามีลุ้นเด้ท่านผู้ชม7กับ9นี่ เพราะว่าสูตรหลักร้อยมันก็เป็นสูตรหลักร้อย หลักร้อยบนเนาะก็คือหลักหน่วยล่าง7กับ9มันชนกัน สิมาตัวใดท่านผู้ชม7กับ9ชนกัน บัดที่นี่ถ้า7กับ9นี่เป็นหลักร้อย เลขวิ่งรูดนี่ สิเป็นหลักใด เฮาสิเอา ตัวใดมาจับใส่ทั้งหน้า สิเป็น57 59บ่ท่านผู้ชม57 59ได้เด้57 59หรือเลขสิเบิ่นบ่99 77 97 79จังสั่นก็ได้เด้อท่านผู้ชมถ้าเลขวิ่งรูดของพ่อมา เพราะว่าเบิ่งหันเลขวิ่งรูดของพ่อก็มาเด้3กับ6นะ4กับ6นะท่านผู้ชมนี่เด้ฐานเป็นคือของเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ละท่านผู้ชมเลขสิมาตัวใดเฮาก็เว้าสู่กันฟังพ่อแม่พี่น้องมักกะเบิง กดไลค์ให้นำเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หนูน้อยนำ บ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ หนูน้อยก็ขอฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อร้านกาแฟสบู่ยาสีฟันหนูน้อยนั่นละท่านผู้ชม เดือนนี้เว้าซื่อๆบ่ทันได้ขายของได้จักชิ้นเด้อท่านผู้ชมกาแฟสบู่ยาสีฟันแหม ไม่มีใครสั่งเลยคุณพ่อคุณแม่ซื้อตะเลกติ หนูน้อยฝากอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อกาแฟสบู่ยาสีฟันแหมท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพกล่องละ260 บาทบรรจุในกล่อง15ซองนะคะ2กล่อง520 บาทส่งฟรี ยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก มาซื้อไปใส่เด้อท่านผู้ชมยาสีฟันสมุนไพรอย่างดีสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ190 บาท2หลอดส่งฟรี บ่แพงเด้ท่านผู้ชมหลอดหนึ่งก็ใส่ได้โดน เดือนนี้ ขายของบ่ทันได้จักสินอยู่ท่านผู้ชมเป็นจังใดคุณพ่อคุณแม่ เอาฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อสั่งของ add ไลน์ ID NOO1599 นะคะ ถ้าโทรมาถ้าหนูน้อยบ่รับสายก็คือ add ID ไลน์เด้อค่ะเด้อตอนนี้มิจฉาชีพกันหลายหลายท่านผู้ชม เอาทุกวิถีทางเนาะมิจฉาชีพ เอาทุก วิถีทางเลยมิจฉาชีพก็ได้ เอาคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ